วาเลนไทน์นี้ขอส่งสารรักแด่คุณคนที่รัก BMW ด้วย BMW Premium Selection Festival เริ่มที่คันนี้ 330e M Sport ปี 2021 ไมล์เพียง 100,000 พร้อมกับ warranty ที่เหลืออีก 1 ปีเต็มๆ ในราคาพิเศษเพียง 1,395,000 บาทครับ ถัดมาที่คันนี้ฮะ 220i Gran Coupe M Sport สีเทา ไมล์เพียง 66,000 กว่าๆ ในราคาพิเศษเพียง 1,220,000 นิด ๆ เท่านั้นเอง ยังมี BSI และ warranty เหลืออยู่นะครับ หรือจะเป็นคันนี้ 420i M Sport ปี 2014 ไมล์เพียง 89,000 นิด ๆ ในราคาเริ่มต้นเพียง 1 ล้านนิด ๆ เท่านั้นเองครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ และคันนี้นะครับ รถผู้บริหารป้ายแดง X5 xDrive 50e M Sport รถผู้บริหารป้ายแดงคันนี้มาใน BSI ที่เหลืออีก 4 ปีกว่าๆ ได้เกือบ 5 ปี ในราคาพิเศษเพียง 4 ล้านต้นๆเองครับ คันนี้น่าสนใจที่สุดเลย ลิ้มรสความอร่อยในงาน เติมความหวานด้วยสตรอเบอรี่ชีสเค้กจากเลเยอร์ มาพบรถที่ใช่ในราคาที่คุณชอบที่ BMW Barcelona Motor ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ